จักแม่นเกาอิหยังใส่หัวแม่ดอก มีตัง โอ๊ย เกาใส่หัวคน สิบ่ให้แม่นอนสบายเลยแม่นบ่เฮ็ดแบบนี้ ฮะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ขี้อ้อนขนาด โอ้ย อีฝรั่งอีฝรงกันเลย <laughs> บ่ แม่แปรงฟันแล้ว นอนนอนนอน มีตังมีตังมีตังกับมีตังกับอาบน้ำยัง มานอนดมแม่นี่อาบน้ำยังหืม มานอนดมหมูนี่อาบน้ำยังหืม อาบน้ำละไป เออ อาบน้ำละไปพ่ออย่าไปกัดปากแม่นอนนอนลง อาบน้ำแล้วยังน้ำบ่อาบอยากมานอนกอดเขาได้นี่ เหม็นหุงหุงอยู่เหม็นหุงหุงอยู่ โอ้ยเนาะมีตังผีบ้ามีตังผีบ้า เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้อยู่มีสุขดอก อาปุยได้เครื่องทอมาแล้วเด้อค่ะคุณด้านหลัง เครื่องทอให้แม่เว้าก่อนเนี่ยโอ้ย เครื่องทอผมเช็ดเท้า แต่ว่า กวนนี่ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำไปเบิดก็เลยลงมานอนเล่น ตัดผ้าเมื่อยก็นอนเล่น นอนเล่นก็มากวนแล้วพี่น้องเบิ่งเอาโลดเถาะ เหลือใจเด้เอ้า เผลอบ่ได้เด้พี่น้องเดี๋ยวสิจิก กินฟัน ระวังตาพร้อมต้องระวังตา มันเห็นแบบกระพริบกระพริบไปเลยมันสิจกตาเอาเลย ใหญ่แล้ว เมื่อยแล้ว เดี๋ยวสิมาเฮ็ดเวียกซอยอาปุย สมัครมาเด้อ รับพนักงานทอผ้า1ตำแหน่ง พนักงานตัดต่อผ้า1ตำแหน่ง <laughs> รับพนักงานทอผ้าหนึ่งตำแหน่ง รับพนักงานต่อด้ายหนึ่งตำแหน่ง รับคนเลี้ยงมีตังค์หนึ่งตำแหน่ง ไผสิมา นอน นอนถ่อพัดลมอยู่พี่น้องนะ จริงๆ นอนเฝ้าโทรศัพท์อาปุย อาปุยแย่งโทรศัพท์มา แย่งโทรศัพท์มาก็มานำ สินำเอาโทรศัพท์เฮา นอนเฝ้าอาปุยเฮ็ดงาน โอ้ย ไก่บ้านพี่น้องเป็นจั่งซี้บ่นี่ มันคิดว่ามันยังเป็นไก่อยู่บ่เนาะ <laughs> ฮะ มันคิดว่ามันยังเป็นไก่อยู่บ่นี่ ฮะ คิดว่ายังเป็นไก่อยู่ตินี่ นอนเทิงหมอนเด้นี่ นอนเทิงหมอนเด้นี่พี่น้อง บ่แม่นนอนเทิงหยังนี่ นอนหมุนหมอน <laughs> ก็คิดว่าเจ้าของเป็นไก่บ่เนาะ มีตังค์นี่นะ คันแข้ว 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 เดี๋ยวสิพาพี่น้องหยิบตา เอาพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่ง สิหยิบตามีตังค์ให้เบิ่ง
หยิบตาก่อน หยิบตาก่อน หยิบตา หยิบตาก่อน หยิบตา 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 เอาข้างนี้นำ ข้างนี้นำ หยิบตา หยิบตา ไขหัวยัง ไขหัวยัง ไขหัว ไขหัว ไขหัวก่อน ดูดหัวก่อน ดูดหัว ไขหัว ไขหัว หยิบตานำ หยิบตานำ หยิบตา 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 เป็นไก่ตีก็ต้องหยิบตาตั๋ว หยิบตา เบิ่งท่าหยิบตาเด้อพี่น้อง หยิบตา <laughs> สนเข้ากัน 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 สนเข้า สนเข้า สนเข้ากัน สนเข้ากัน สนเข้า สนเข้า สิพาไปตี สิพาไปเป็นไก่ตี สนเข้าดำ สนเข้า อ่ะ หยิบตาข้างนี้ หยิบตาข้างนี้ หยิบตา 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 อ่ะ หยิบ หยิบ อ่ะ เข็มมา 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 หยิบข้างนี้ หยิบ หยิบ หยิบไปสิได้ตาใหญ่ๆ ตาใหญ่ไป ตาใหญ่ไป ตาพันใหญ่ไป หยิบอีก หยิบ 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 พาหัว พาหัว
มาส่องโทรศัพท์ หยิบตาให้เพิ่นเบิ่งกัน หยิบตากัน หยิบตา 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 เจ็บบ่ ตาใหญ่ละไป หยิบข้างนี้ หยิบข้างนี้ หยิบ พอ ตาใหญ่ละไป ตาใหญ่แล้ว อ่ะ ตี ตี